โอ้โหกราบสวัสดีครับพี่น้อง ป้าการทำแล้วนะครับ วันนี้กับเมนู บานๆแกงเห็ดรวมนัวๆได้ลูกปลามาครับ ก่อนอื่นก็เอามาล้างให้สะอาดสะอาดนะครับล้างน้ำเปล่าเนี่ยครับสักสองสามน้ำ เดี๋ยวเราก็เอามาแกงกันนะครับไป มาตำน้ำพริกตำน้ำพริกก็มีพริกแดงพริกหนุ่มพริกขี้หนูสดเนี่ยนะครับ ใส่กะปิหนักๆน้อย ใส่หอมแดง หอมขาวลงไปเนาะ ที่สำคัญจะไปลืมใส่น้ำปลาร้านะครับ เราก็มาต้มต้มต้ม ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ใส่พริกแกงลงไป หลังจากนั้นก็ใส่เห็ดลงไป ต้ม ประมาณเกินชั่วโมงก็ได้สามนาทีก็ได้ประมาณเนี้ยครับเนาะใส่ผักแคผักอย่างลงไปโตโตแล้วมันถึงเหมาะขนาดนี้ นัวล้ำเผ็ดแซ่บ นี่นะหีบกำเต็มจอนเต็มจอนพวกเราเด้อ เหมาะกว่านี่มีเหมาะครับพอละครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยเด้อครับ